คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสปอย และอาจมีข้อมูลบางส่วนที่ผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Young Story ครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับจักรวาลเรียกเขาว่าอีกา Crows Worst นะครับผมเอาทุกอย่างเลยว่ากันไปนะครับในคลิปนี้ครับเราจะมีการวิเคราะห์นะครับว่าตัวละครไหนเก่งกว่าใครหรือว่ามีพลังประมาณไหนนะครับผมซึ่งเอาตามตรงแล้วในเรียกเขาว่าอีกาเนี่ยไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ในการโผล่มานะครับว่า เชิงแบบว่าเราอ่านไปแล้วเราเจอว่าเจ้านี่เก่งกว่าเจ้านี่เจ้านี่ฉันว่าเจ้านี่เก่งกว่าเจ้านี่อะไรแบบนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถามว่ามีไหมมีครับผมแต่ว่าก็ยังมีเว็บไซต์หรือว่าแฟนคลับหลายๆคนที่ยังเก็บสถิติของแต่ละตัวละครที่เขาเรียกว่าไงเป็น FC อยู่ประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้ครับเราจะขอยกมาในหมวดของโรงเรียนซูซูรันนะครับเพียวๆกับตัวละคร พระเอกเท่านั้นนะครับตัวละครหลักตัวละครนำเท่านั้นแล้วก็บวกกับตัวละครที่เป็นตัวละครที่เก่งกาจแล้วก็สามารถวัดเอามาวัดพลังได้อะไรประมาณนี้นะครับผมคือเอาง่ายคือเราจะยกจากซีรีส์ภาค zero ภาคมังงะเรียกเขาว่าอีกาที่เป็นโบยะเป็นพระเอกแล้วก็ภาค X-Pro แล้วก็ Worst นะครับผมที่จะยกมานะครับผมใน4ซีรีส์นี้นะครับผมนอกนั้นที่เป็นภาคแบบไกเด้นหรือว่าอะไรเขายังไม่ขอยกมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะเอาแค่ซูซูรันอย่างเดียวนะครับ ก็เริ่มจากภาค Zero นะครับภาค Zero เนี่ยเราจะเห็นว่าในเปิดเนื้อเรื่องมามีการเอ่ยถึงชายคนนี้นะครับเซริสวะทามาโอะ เซริสวะทามาโอะเนี่ยถ้านับในตอนแรกคือเขาก็เป็นชายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยในซูซูรันแทบจะเป็นอันดับ1อันดับ2ได้เลยคือแบบตีคู่มากับรินดาแมนเลยนะครับผมซึ่งเราก็ยังไม่เคยรู้นะครับว่าเขาเคยปะทะกับรินดาแมนหรือเปล่านะครับผมเหมือนจะมี การเอ่ยถึงในมังงะนะครับว่าเคยปะทะกับรินดาแมนแต่ว่าเราไม่รู้สกอร์นะครับผมว่าใครชนะยังไงยังไงนะครับผมแต่ถ้าเราเอามาเทียบกับ ทาเคยะ Genji ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมทาเคยะ Genji สามารถเอาชนะเซริสวะทาโมได้งั้นแสดงว่าเซริสวะทาโมน่าจะไม่ชนะรินดาแมนนะครับผมบวกกับข้อมูลในภาค ต่อมาอย่างเช่นเรียกเขาว่าอีกาก็ไม่มีการเอ่ยถึงว่ารินดาแมนเคยแพ้ใครด้วยประมาณนี้นะครับผม ซึ่งทาเคยะ Genji ก็สามารถชนะเซริสวะลงได้นะครับแต่ก็ยังแพ้รินดาแมนอยู่ดีหรือว่าไฮชิดะเมกุมินั่นเองนะครับ ขอข้ามไปถึงภาค X-Pro นะครับภาค X-Pro เนี่ยตัวพระเอกของเราคือคาบุรากิคาเซโอะนะครับกับตัวละครอีกมากมายที่เราไม่รู้จักกันเลยนะครับ <laughs> ต้องเรียกอย่างนี้เนาะ คาเซโอะเนี่ยเคยปะทะกับรินดาแมนอยู่นะครับผมใน หนังนะครับ ซึ่งผลสกอร์เราไม่รู้นะครับแต่ว่าจากที่ผมไปอ่านใน Reddit หรือว่าอ่านในพันทิป หรือแม้กระทั่งไปในเว็บวิกิของCrows x worst แบบ Official เลย แต่หลายท่านก็ออกมาสันนิษฐานว่าคาบุรากิคาเซโอะน่าจะแพ้นะครับไม่น่าชนะเหมือนกันนะครับผมซึ่ง เราไม่สามารถเอาคาเซโอะไปวัดพลังกับตัวไหนได้เลยนะครับเพราะว่ามันแทบจะไม่มีตัวละครไหนเป็นตัวละครหลักและเป็นตัวละครที่เชื่อมต่อกับจักรวาลนู่นจักรวาลนี่ได้เลยแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วก็ถึงมีก็ไม่ได้มาไฟกับคาเซโอะซะมากกว่านะครับผมก็ ค่าพลังของคาซิโอเนี่ยก็ ไม่น่าจะหนีจาก Genji หรือเซริสวะเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้รินดาแมนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในโพลนะครับ มาถึงตัวละครพระเอกขวัญใจหลายคนกับมาดกวนตีนของเขาก็คือ โบยะฮารุมิจินั่นเองพระเอกแห่งภาคหลักนะครับเรียกเขาว่าอีกา โบยะฮารุมิจิเนี่ยหลายๆคนยังสงสัยและยังสับสนอยู่ว่าเขา อยู่ในรุ่นไหนยังไงนะครับผมต้องขอเรียงตามไทม์ไลน์คือว่าภาค zero คือมาก่อนคือโบยะเนี่ยเขาเป็น นักเรียนสุสุรันรุ่นที่25ส่วน Genji เซริสวะอะไรเงี้ยเขาเป็นรุ่นที่23นะครับผมส่วนรินดาแมนจะเป็นรุ่นที่24ประมาณนี้นะครับก็เอาตามนี้นะ <laughs> ใครหลายๆคนก็น่าจะ get แล้วเนาะบางคนยังคิดว่า Genji ยังเป็นรุ่นน้องของโบย่าเลย <laughs> กูยังงิดเลย <laughs> นะครับโบย่าฮารุมิจิเนี่ยมีการต่อสู้กับรินดาแมนนะครับผมทำไมเดี๋ยวก่อนขอนอกเรื่องหนึ่งทำไมถึงต้องเอารินดาแมนมาวัดพลังเพราะว่าตัวนี้เก่งสุดไงประมาณนี้และสามารถเปรียบเทียบอะไรได้เยอะนะครับเอาตัวเก่งสุดมาเทียบนะครับโบย่าฮารุมิจิเนี่ยเคยต่อสู้กับรินดาแมนมาทั้งหมด3ครั้งสกอร์อยู่ที่แพ้1เสมอ1แล้วก็ แพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าเอากันตามตรงแล้ว ทั้ง2คนที่ว่ากันมาเนี่ยอย่างคาเซโอะหรือว่า Genji เนี่ยอย่าง Genji เรารู้ผลอยู่แล้วครับว่าเขาไม่ได้ชนะอย่างคาเซโอะก็มีการสันนิษฐานจากใครหลายคนรวมถึง FC ที่แบบเป็นตัวแพ้เป้งๆก็สันนิษฐานว่าไม่น่าจะชนะเหมือนกัน แต่โบยะสามารถเอา อย่างต่ำๆนะโบยะสามารถทำให้เสมอได้อะไรอย่างงี้ครับผมก็เลยคิดว่าโบยะเนี่ย น่าจะเก่งกว่าเซริสวะทามาโอะ ทาเค Genji บวกกับคาโบรากิคาซิโอะนะครับผมคือโบยะน่าจะอยู่เหนือกว่ามาในระดับหนึ่งนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับถ้าอยากจะพูดถึงภาค Worst เนี่ยก็ต้องยกตัวละครภาค Worst มานิดนึงเป็นตัวละครเกริ่นนำในภาค Worst เลยก็คือฮานาซาวะซาบุโร่หรือว่าเซตตอนของนั่นเองนักเรียนรุ่นที่27ของโรงเรียนอีกานะครับผม ถ้าอยากจะวัดพลังของฮานาซาวะเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในเล้งเดียวกับอารมณ์เหมือนเซริสวะหรือประมาณ Genji นั่นเองเพราะว่าฮานาซาวะเคยต่อสู้กับ โบย่ามาแล้วนะครับต่อสู้กับโบย่ามาแล้วแต่ว่าแพ้นะครับผมแพ้ซึ่ง อย่าพูดถึงการต่อสู้กับรินดาแมนเลยละกันยังไงก็แพ้อยู่แล้วแน่นอนนะครับประมาณนี้เพราะว่ายังไม่สามารถผ่านด่านโบย่าไปได้ครับผมมีใครหลายๆคนนะครับเคยให้ข้อมูลกับทางผมไว้ว่าทางผู้เขียนเนี่ยอย่างอาจารย์เทโรชิฮานาชิเนี่ยเขา เคยกล่าวว่าจะไม่มีตัวละครไหนที่สามารถชนะรินดาแมนกับโบย่าเลยคือไม่มีใครเก่งกว่าเขาแล้วนะครับคือนอกจาก2คนนี้จะสู้กันเองอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วมาพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครที่เป็นหน้าเป็นตาอีกตัวหนึ่งของภาค Worst นั่นคือฮานากิกุริโกะหรือว่ารินดาแมนแห่งยุคใหม่นั่นเองไม่อยากเรียกงี้นะแต่ว่าหลายๆคนก็เรียกงี้ ฮานากิกุริโกะเนี่ยถือว่าเป็นตัว bug อีกตัวหนึ่งในภาค Worst ที่เก่งเก่งเกินนะครับเป็นนักเรียนรุ่นที่28แห่งซูซูรัน เก่งแบบเก่งเกินอ่ะ <laughs> รินดาแมนยังมีเสมอใช่ไหมยังมีเสมอไอ้นี่ไม่มีสกอร์เสมอเลยครับคือแพ้ก็คือแพ้แบบ ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม กูริโกะเนี่ยถ้าถามว่าเก่งประมาณไหนก็ตามหลักพลังแล้วคือเก่งกว่าเซตตอนอยู่แล้วครับเพราะว่าการเจอ first impression ครั้งแรกคือสามารถชนะเซตตอนได้เลยนะครับผม รวมถึงเก่งกว่าพระเอกของเรานั่นคือซึกิชิมะฮานะนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าฮานะเนี่ยจะมีพลังในระดับไหนนะครับผมคือผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าในภาค Worst เนี่ยมันมีการกล่าวถึงตัวละครเก่าสักเท่าไหร่เลยคือตัวละครใหม่ล้วนๆนะครับผมอารมณ์เหมือนภาค Expo เลยนะครับผมแต่แค่ฮานะ จักรวาลของฮานะหรือว่าจักรวาลของ Worst เนี่ยมีการลง detail ลงลึกตัวละครที่ดูดีมีสไตล์มากกว่า Expo เยอะนะครับผมทำให้เรารู้สึกว่าติดใจกับภาค Worst ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าถามส่วนตัวแล้วฮานะน่าจะอยู่ใน range ไหนนะครับผมน่าจะอยู่ในไหนผมคิดว่าน่าจะเก่งกว่า เซตตอนมาอีกนิดนึง step หนึ่งนะครับผมซึ่ง เอาตามตรงนะเรายังไม่รู้เลยว่าการต่อสู้ของเซตตอนกับกูริโกะเนี่ยมันเป็นยังไงเกิดขึ้นแบบไหนยังไงครับเราเห็นแค่การกล่าวถึงเฉยๆว่าโอเคเซตตอนแพ้กูริโกะได้ปะทะกับเซตตอนประมาณนี้แต่ว่าฮานะกับกูริโกะเราได้เห็น full fight เต็มๆการต่อสู้เต็มๆของเขาว่ามันเดือดดาดกันขนาดไหนนะครับมีการต่อสู้กันในโรงยิมอย่างนู้นอย่างนี้คือกูริโกะก็หอบเหมือนกันแหละเอาง่ายๆมันจะเป็นเหมือนเคสครั้งที่โบยะต่อสู้กับรินดาแมนครั้งสุดท้ายอ่ะคือถ้าสมมติ โบยะสามารถต่อยหมัดนั้นอ่ะหมัดสุดท้ายใส่รินดาแมนได้คือยังไงก็เสมอเหมือนเดิมผมคิดอย่างนั้นนะตามความคิดใครหลายคนเลยเหมือนกันครับถ้าฮานะสามารถ uppercut ใส่หมัดนั้นได้นะครับผมใส่กูริโกะในช็อตนั้นได้ผมว่าก็ไม่เหลือเหมือนแหละกูริโกะนะครับผมก็เลยคิดว่าสึกิชิมะฮานะน่าจะมีพลัง มากกว่าฮานาซาวะซาบุโร่หรือว่าเซตอนมาใน step หนึ่งแต่คิดว่ายังไม่น่าจะเท่าเทียบเคียงกับ ในส่วนของโบยะนะครับผมรวมถึง น่าจะอยู่พลังเนี่ยน่าจะอยู่ในประมาณนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ range เดียวกับพวก ตายะ Genji เซริสวะทามาโอะอะไรประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยแต่อาจจะผมว่าแต่คิดว่าน่าจะเก่งมาอยู่แหละในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าเอาตามตรงแล้วคือภาค Zero เนี่ยค่อนข้างเป็นภาคที่แข็งแกร่งจริงแหละมันดูดีเด่นไปซะทุกอย่างแหละแต่ว่าถ้ามาเรียง range พลังกันจริงๆผมคิดว่านั่นจะเป็นช่วงของตัวละครที่เป็นพลังที่ต่ำมาที่สุดแต่ผมพูดเลยว่าพลังที่ต่ำเนี่ยไม่ได้ต่ำมากขนาดที่แบบเป็นคีปไปเลยนะคือมันหนีกันไม่เยอะหรอกครับเอาจริงๆนะครับตัวละครที่น่าจะโกงที่สุดแล้วก็ โกงที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดเนี่ย ถ้าจะวัดกันเลยก็น่าจะมีของทางด้านของไฮชิดะเมกุมิกับฮานากิกุริโกะนะครับผมว่า มันเก่งกันขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับสองคนนี้มันอยู่คนละรุ่นกันเราไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้เลยว่าใครเก่งกว่าใครนะครับผมแต่ถ้าเอาสกอร์มานับกันจริงๆนะครับผม ฮายาชิดะเมกุมิเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับมีแค่เสมอ1ครั้ง1ครั้งนะครับเสมอแค่1ครั้งเท่านั้นและตามเว็บไซต์ Official ที่มีการ record ผลของ รินดาแมนเนี่ยคือ record ไม่ค่อยเยอะนะครับตามที่ดูมาน่าจะมีประมาณ10คู่นะครับ10คู่นี่คือแบบมีซ้ำโบยะไปแล้ว3อะไรเงี้ย นะครับผมมีเสมอไป1ครั้งแต่ฮานากิกุริโกเนี่ยมีการ record ตั้งแต่ภาค Worst มานะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า ภาค Worst เนี่ยมีจำนวนเล่มที่มากกว่าประมาณนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเนาะประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีจักรวาลที่เป็นแถมยังไม่มีจักรวาลที่เป็นหนังด้วยแต่ว่ามีการต่อสู้กัน เยอะมากประมาณนี้แต่กุริโกะมีจุดด่างพร้อยอยู่จุดหนึ่งนะครับคือเขาไปแพ้ครั้งหนึ่งให้กับอามาจินะครับผมถึงแม้จะเป็นการแพ้แบบ ฟุกๆอะไรนิดนึงแบบแพ้แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างงี้นะครับแต่ก็เป็นสกอร์แพ้ที่ถูกเก็บ record มาเป็น official เลยว่ามึงก็เคยแพ้นะครั้งหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้แพ้จริงๆจังแพ้จากการต่อสู้นะครับผมก็ถ้าเทียบพลังการผมก็ยังให้ weight ไปทาง ไฮชิดะเมกุมิหรือว่ารินดาแมนของเรานะครับถึงแม้ว่าการต่อสู้ของเขาจะไม่ค่อยมีเยอะให้เราได้รับชมหรือว่าดูสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่เคยมีสกอร์แพ้เลยนะครับแต่ว่ากุริโกะเรามีแพ้มาครั้งนึงแต่ว่ามันอย่างว่าครับมันใครจะเลือกเชียร์ฝั่งไหนก็ได้นะจริงๆระหว่างกุริโกะกับรินดาแมนคือ2คนนี้ก็ยังไงน่าจะไม่หนีกันสักเท่าไหร่นะครับ ใครหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วโบยะหายไปไหนแล้วโบยะเทียบกับกุริโกะเนี่ยใครจะสูสีกว่ากันนะครับผมอันนี้ตอบยากไหมครับตอบยากเหมือนเคสตะกี้เลยนะครับว่าใครจะสูสีกว่ากันซึ่งเอาตามตรงแล้วโบยะเนี่ย ถ้าตับสกอร์แพ้เนี่ยก็แพ้อยู่2ครั้งนะครับผมแพ้2ครั้งคือแพ้รินดาแมนทั้ง2ครั้งคือแพ้คนเดียวกันนั่นแหละแต่กุริโกะตับสกอร์แพ้แค่ครั้งเดียวอันนี้ฝากให้คิดนะครับผมแต่ผมอยากจะให้โบยะกับกุริโกะเนี่ยอยู่ในพลังที่ weight พอๆกันนะครับผมพอๆกันคือไม่ได้หนีอะไรกันไปเยอะนะครับผมคือเรียงกันตามไทม์ไลน์ก็จะออกมาเชิงลักษณะแบบนี้ให้ทุกคนได้ รับชมรับดูแล้วก็ฟังบทวิเคราะห์กันไปนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์กันสั้นๆไม่ยาวมากนะครับเผื่อใครยังงงๆอยู่ว่าไทม์ไลน์ความเก่งมันประมาณไหนผมก็ออกเอาคลิปออกมาให้ชมประมาณนี้ละกันแต่ถ้าใครมี ข้อเสนอแนะหรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวเชิญได้นะครับอยากเจอเหมือนกันอยากเจอเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันว่า แต่ละความคิดของแต่ละคนเป็นไงลืมไปโบย่าเคยแพ้อีกครั้งหนึ่ง อากาสึไง ขอโทษลืม <laughs> เกือบแล้วกูเกือบโดนด่าแล้วกู <laughs> ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไงถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปหรือว่าใครที่ต้องการที่จะเอาตัวละครอื่นๆมาสอดแทรกไปวัดพลังด้วยอะไรอย่างนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะครับผมชอบหมดแล้วในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงสังไอประมาณนี้ผมชอบมากเดี๋ยวเราเจอกันแล้วกันนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ